TPLAS ครับ บริษัทไทยอุตสาหกรรมพลาสติกนะจำกัดมหาชนครับ FC ขอมาตัวนี้ก็เคยเป็น IPO มาก่อนนะ ตัวนี้ผมดูไม่ทัน จริงๆเขาก็ดีนะตัวนี้ งบไม่ขี้เหร่ด้วยนะครับ จำหน่ายถุงพลาสติก คุณนะต้องใช้ไหมล่ะ ถูกไหม เป็นธุรกิจที่ ต้องใช้ไงความจำเป็นนะครับ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ T+ ผมอ่านถูกไหม โอ้รายย่อยถือน้อยมากครับ 25% นะ รายใหญ่บุคคลถือครับโอ้โหท่านแรกเยอะเลยนะเยอะนะ บุคคลล้วนๆครับมีไทย DVR ติดมา 0.76% นะ ก็น่าจะเป็นกลุ่ม CEO แล้วก็ครอบครัวเขานะครับ ดูงบการเงินทีพัฒน์หน่อยครับ หนี้สินน้อยมาก 62 ล้านนะสินทรัพย์รวม 373 ล้านเนาะ กำไร 22 ล้าน 23 ล้าน 33 ล้าน 34 ล้านกำไรออกโตครับ แต่โตไม่ได้กระโดดไงแต่ก็โตอ่ะ ROE 11 เลยนะปันผลดีด้วยนะปันผลดีด้วยนะผมพลาดอะไรไปวะเนี่ย โอ้ตัวนี้ดีลืมตายแล้ว ดูกราฟทีพัฒน์ครับ ราคาปัจจุบัน2บาท44สตางค์เนาะ ราคาเส้น200วันบาท68สตางค์ครับ มองอย่างนี้ยังไงก็ขาขึ้นถูกไหม ดูภาพใหญ่ครับ ลืมจริงๆตัวนี้ แต่ก็มีโอกาสไปแนวต้านสำคัญได้นะผ่านครึ่งทางมาแล้วเนาะ วัดเป้ากัน เห็นไหมเขาผ่านครึ่งทางมาแล้วผ่าน2บาท2ตังมาแล้วโอกาสจะไป2บาท68และ3บาท18สตางค์ไม่ใช่เรื่องยาก ขอให้คุณอย่าหลุด2บาทถูกไหม ทีพัฒน์เข้าตลาดกลางปี 2018 ครับ สร้างดอยน่ารักไว้ให้3บาท18สตางค์นะ ปรับฐาน85สตางค์ ปรับฐานดุจริงๆนะครับ ตีเส้นเทนเส้นกดลงมา ตรงปรับฐานนะ ปรับเป็นเดย์ครับ จัดทรงเส้นก่อน มีเบี้ยวๆหน่อย นี่ครับ T plus เนี่ย ขึ้นตั้งแต่ เส้นเทนเส้นกดบอกนะครับ T plus ขึ้นตั้งแต่ประมาณบาทหนึ่งครับ เส้น200วันบอกว่า ประมาณบาท20ถึงบาท30ถึงจะเป็นขาขึ้นนะเนี่ยตรงนี้จะเป็นต้นเทรนอยู่ตรงนี้ก็ step 2ไป3กำลังจะขึ้นไปแนวต้านสำคัญแล้วครับเนี่ยมันจะ uptrend แรงๆตอนมันเหวี่ยงอะครับ นะ แต่ถามว่า TPLAS จะไปต่อไหมใช่ไหมขึ้นมาเกินครึ่งทางแล้วคุณห้ามหลุด2บาทสินะหลุด2บาทคุณต้องถอยนะ ครับ คนที่เล่นตรงนี้ก็จะเป็น เก็งกำไรขาขึ้นละเก็งกำไรขาขึ้นนะ แนวรับแรกครับ2บาท40ถ้าหลุดยังไงก็ย่อ แนวรับถัดไป2บาท30ครับ แนวรับหลังพิงฝา ผมให้2บาท18สตางค์ เพราะว่ามันเป็น โลของแท่งเขียวใหญ่คุณก็ไม่ควรหลุดแต่ถ้าหลุดก็เสียทรงถูกไหม หลุดก็เสียทรงนะ แนวต้านแรก2บาท60ครับผ่านได้ก็ไปกันเรื่อยๆครับ ประมาณนี้นะครับ สรุปแผน T plus ครับแนวรับแรก2บาท40แนวรับหลังพิงฝาอยู่2บาท30และ2บาท18สตางค์ จริงๆ T plus เนี่ยไม่ควรหลุด2บาทด้วยซ้ำนะครับ แนวต้านแรก2บาท6แนวต้านถัดไป2บาท7 2บาท9และ3บาท10แนวต้านสำคัญ3บาท18สตางค์ครับถ้าหุ้นธุรกิจดีงบโตแบบนี้โอกาสมี all time high ตอนนี้ขออย่างเดียวอย่าหลุด2บาท18สตางค์ ประมาณนี้นะครับแผน T plus เนาะนะครับตัวนี้ผม เหมือนลืมเข้าไปนะครับ คือตัวนี้ผมจ้องมานานแล้วแต่ผมดันไปดู กลุ่มที่ผมไม่หาไว้ในต้นเทรนนะครับบางทีคนคนหนึ่งก็จะดูไม่หมดนะหุ้นทั้งตลาดนะครับก็ต้องช่วยๆกันดูนะครับ โอเคจบแผน T plus ครับขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ